สวัสดีครับวันนี้นะเดี๋ยวเฮียจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการห่อไส้ถั่วดำนะครับไส้ถั่วดำของเฮียก็ตัดไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับตัดไว้เป็นลูกๆแบบนี้เลย เราแช่เย็นไว้นะครับแล้วก็วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับอ่ะ อันนี้แล้วนะครับที่เราคลึงกลมไว้นะครับเราหงายท้องขึ้น เดี๋ยวนะ เราต้องปรับตัว อย่าให้มัน กว้างเกินไป นะครับเพราะว่าตัวถั่วดำของเราจะไม่สวยนะครับแบบนี้นะคล้ายๆกับการรวบเข้ามาแล้วเอามือโป้ดันอย่างนี้รวบเข้ามารวบเข้ามา แล้วก็พลิกอย่างนี้นะครับแค่นี้เองแล้วก็เอาด้านนี้ไว้ด้านล่าง นะครับแล้วเราก็วางบน บนกระดาษอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว เฮียอ่ารีดแผ่นไว้ก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันจะยังกว้างไป ถ้ากว้างไปนะครับมันจะไม่สวย นะครับ เวลานั้นก็เหมือนกับการรวบแบบเนี้ยคล้ายๆกับการจีบแต่เรารวบเฉยๆ ที่เฮียทำแบบนี้นะครับ วันนี้อากาศเย็นนะครับแป้งค่อนข้าง เฉยมากนะครับการทำซาลาเปานี่จะต้อง เขาเรียกว่าทนกับสภาวะที่อากาศมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับ อากาศเย็นเปามันก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันอาศัยการทำงานของยีสต์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวเฮียตอนนึ่งเดี๋ยวเฮียจะนึ่งให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับนี่คือเป็นการห่อไส้ถั่วดำแบบอาเฮียอยุธยานะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ